สวัสดีครับช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาครับวันนี้มาส่งงานตัวท็อปสุด1ลำนะครับเป็นไม้มะลิดนะครับตัวนี้เป็นกำคอทรงบิด CZ นะครับ หรือบางคนเขาเรียก CZ บิดใบบัวนะครับ ลำนี้นะฮะ มาชมกันเลยครับมีอะไรบ้างนะครับตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะลิดนะครับ ไม้มะลิดทั้งลำนะครับทั้งท้ายทั้งหลังนะครับ ลายค่อนข้างสวยนะครับไม้มะลิดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปิดตูดสแตนเลสนะครับ ปิดท้ายสแตนเลสนะครับแล้วก็แกะลาย checker นะครับ ทั้งลำเลยนะครับบริเวณคอแล้วก็บริเวณกระโจมนะครับ มีหูกระวินนะครับ ศูนย์ประกายดาวนะครับศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ ประกายดาวนะครับศูนย์ประจำช่างเต๋าแล้วนะครับตัวนี้นะครับได้รับมอบจากพิยะสุพรรณนะครับ มาใช้ในงานของช่างเต๋านะครับ อันนี้ได้มาโดยชอบธรรมนะครับไม่ได้ก๊อปนะครับ พิยะส่งมอบให้เองเลยนะครับ ปีกที่ลูกค้าเลือกใส่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปีกสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินทองนะครับ สวยงามมากนะครับ น็อตผมก็เลือกน็อตไทเทนะครับเข้ากันนะครับสีไทเทเนียมนะครับ สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับเข้ากัน อีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแก้มนะครับ ฝั่งนี้นะครับเช็คพีทของเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ลำนี้ยิงขวานะครับ สำหรับคนถนัดขวานะครับเข้าขวาสเปคปืนก็ชัก70นะครับสเปคมาตรฐานนะครับ ระยะชัก70ทิ้งปลาย45ครับ นี้ผมก็เพิ่งถ่ายภาพนิ่งเสร็จไปนะครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเอาไว้ลง YouTube ด้วยนะครับ พักนี้กำลังเร่งงานอยู่นะครับ งานค้างทั้งหมดที่ขึ้นแล้วนะครับผมก็ กำลัง ประกอบให้นะครับ อันนี้คือปีกอีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับ เป็นชื่อสำนักปีกนะครับหยองพระนครนะครับ A Original นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ 1000% นะครับคือผมเองนะครับ ชุดประกบปีกตัวนี้ก็เป็นชุดประกบปีกประกายดาวด้วยนะครับ เงาเงานะครับเห็นเงาสะท้อนไหมฮะ สวยงามนะครับ ไม้โทนสีเข้มนะครับเข้ากับปีกสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รับคิวนะครับ เคลียร์คิวเดิมอยู่นะครับสแตนเลสปัดเงาเงาเงาแบบนี้เลยครับ เห็นเงาสะท้อนเห็นลายนิ้วมือเลยนะครับสแตนเลสเงาทุกจุดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ครอบไกของเขาก็จะเป็นครอบไกดามคอนะครับ ครอบไกก็จะยาวหน่อยนะครับ เงาเงาเหมือนเดิมนะครับ งานสแตนเลสนี่ผมเก็บ ทุกจุดให้ เงาสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดามคอยาวนะครับ อันนี้ก็หูกวินนะครับ หูกวินก็หมุนได้นะครับ หมุนได้อิสระทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่คือ CZ บิดใบบัวนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สุดในรุ่นนะครับ สุดแล้วนะครับ ก็จะคู่กันกับตัวพยุงนะครับ พยุงดำก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู แต่ถ้าใครติดตาม Facebook นะครับ ก็จะเห็นนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกถ่ายลง YouTube ให้ดูหน่อยนะครับ เวลาอยู่ต่างประเทศจะได้ดูนะครับ เขาทำงานที่ต่างประเทศนะครับ พอดีกลับมาไทยนะครับ ก็ รีบทำส่งให้นะครับ สั่งนานแล้วครับ ปี2 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่พร้อมคิวนู่นนะครับ กลับมาไทยได้โอกาสนะครับ ก็พอดีเลย ผมก็ ทำเคลียร์คิวให้นะครับ ก็เอาไปยิงเล่นอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปต่างประเทศนะครับ โอเค ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ